รูปแบบการเล่นเกมแบบใหม่ที่คนไทยกำลังให้ความสนใจกับ GeForce Now สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับกับรูปแบบของการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming นั่นเองนะครับที่ตอนนี้ค่อนข้างคึกคักกับในประเทศไทยเราพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าการที่มีข้อมูลออกมาว่าทาง Nvidia กำลังจะเริ่มเปิดให้บริการการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming GeForce Now เนี่ยในบ้านเรากันแล้วนะครับในบ้านเรากันแล้ว หลังจากที่เราได้เห็นในการปักหมุดนะครับกับตัวแผนที่ของประเทศไทยเนี่ยเมื่อช่วงประมาณต้นปีนะครับต้นปีที่ผ่านมานะครับมาจนถึงกลางปีนี้ก็เริ่มที่จะมีข่าวข่าวเนี่ยออกมาอัปเดตขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มองเอาไว้นะครับว่าการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming กับในบ้านเราเนี่ยกับบริษัท Nvidia นะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะมากันในช่วงประมาณปลายไตรมาสสามนะ อันนี้จากการที่ผมประเมินแล้วก็วิเคราะห์เอาไว้นะเพื่อนๆ เพราะว่าผมจะไปล้อกับทางฝั่งประเทศมาเลเซียนะครับที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดนะครับกับทางฝั่งประเทศมาเลเซีย ซึ่งประเทศมาเลเซียเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับก็จะมีการเริ่มเปิดให้ให้บริการหรือว่าทำการทดสอบตัวระบบเนี่ยในช่วงประมาณเนี่ยนะครับประมาณช่วงไตรมาสสามแล้วก็ช่วงปลายปีนะครับช่วงตุลาพฤศจิธันวานะครับแล้วก็เริ่มที่จะแบบใช้งานแบบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ยก็ประมาณช่วงต้นปีนะครับก็เลยมองว่าบ้านเราเนี่ยสักประมาณเดือนหน้าก็น่าจะเริ่มต้องมีตัวข่าวข่าวต่างๆเนี่ยออกมาอัปเดตแล้วนะแล้วก็จะอาจจะเริ่มที่จะปล่อยตัวการทดสอบนะครับให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้ลองสัมผัสกันนะครับซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของคูปองคูปองนะครับหรือว่า gift card ต่างๆเนี่ยเข้าไป redeem นะครับเพื่อที่จะลองเล่นดูสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรแบบนี้ดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับชอบก็สมัครต่อแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเรามาลองย้อนกันดูหน่อยดีกว่านะครับเกี่ยวกับ GeForce Now นะครับเพราะว่าถ้าหากคนไหนที่เพิ่งมาติดตามช่อง aconztv หรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะ GeForce Now มันมันจะไหวเหรอนะครับเออมันจะไหวเหรอจำได้ว่าทาง Stadia ของ Google เองเนี่ยยังไม่ไหวเลยนะครับยังไม่ไหวเลยซึ่งในตอนนั้นอ่ะทางผมเองทำคลิปเกี่ยวกับ GeForce Now ของทาง Nvidia เนี่ยโอ้โหน่าจะประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วนะเพื่อนๆในตอนนั้นอ่ะเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าโอ้โหไม่ไหวหรอกนะครับไม่ไหวหรอกคงอีกนานนะครับกับการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming แต่พอมาวันนี้นะครับผ่านมาประมาณเกือบเกือบสองปีเป็นไงล่ะครับโอ้โหเรียกว่าได้การตอบรับหลายๆประเทศพอควรเลยนะอ่าแล้วกับบริษัทที่ชื่อว่า Nvidia ในตอนนี้อีกนะครับในตอนนี้อีกที่บอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่ร่ำรวยแซง Microsoft ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแบบซึ่งอันเนี้ยโอ้โหเรียกว่าตัวเม็ดเงินต่างๆเนี่ยทาง Nvidia เองเนี่ยสามารถที่จะจัดสรรลงมา เล่นกับในตลาดของวงการวิดีโอเกมของ Cloud Gaming เนี่ยได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ และยิ่งผมเองเนี่ยตอนที่ไปประเทศไต้หวันกับงาน Computex นะครับ โอ้โห เรียกว่าใกล้เริ่มใกล้ชิดกับเจนเซ่นหวงเนี่ยมากที่สุดแล้วนะ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ กับตัวเทคโนโลยีที่ทาง Nvidia เนี่ยครอบครองไว้อยู่ในมือตอนนี้นะครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าการขยายของการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming เนี่ยเรียกว่ามันเริ่มที่จะกระจายไปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ และคราวนี้ก็น่าจะมาถึงกับประเทศไทยของเราแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะมาถึงประเทศไทยเนี่ยก็มีเพื่อนๆบางคนนะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันหลังไมค์แหละว่าเฮ้ย ไม่คอยแล้วล่ะนะคอยแล้วมันดูนานเกินไปนะครับ อยากจะเล่นหรือว่าอยากจะใช้งานก่อนนะครับ ถามว่ามันทำได้ไหมทำได้นะครับ เพราะว่าในตัวคลิปต่างๆ ที่ผมทำการทดสอบหรือว่ารีวิวนะครับตัว GeForce Now เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าผมเองใช้มาได้เป็นปีแล้วนะ เป็นปีแล้วแหละนะครับ แล้วก็ ใช้หลายหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยก็คือสมัครตรงๆผ่านทาง Star Hub เลยนะครับ ซึ่งทาง Star Hub เนี่ยก็คือเป็นผู้ให้บริการ ระบบโทรคมนาคมนะครับในทางประเทศสิงคโปร์ นะครับอ่าซึ่งในสิงคโปร์กับประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเรื่องของตัว node ต่างๆ เรื่องของตัวท่อนะครับท่อส่งตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเรียกว่าถึงกันแบบจ๋าๆนะครับ เพราะว่าบริษัทต่างๆนะครับในประเทศไทยกับสิงคโปร์เนี่ยก็มีการติดต่อทำมาค้าขายกันแบบโอ้โหเรียกว่าเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นเรื่องของตัวระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ ดังนั้นมันทำให้ตัว latency หรือว่าเวลาแฝงนะครับ ตรงนี้มันต่ำมากๆนะครับ เหมือนกับวิ่งภายใน local เลยนะครับ เหมือนกับวิ่งกันในภายในประเทศเลยแหละนะครับ และทำให้ตัวเกมต่างๆที่ผมเล่นผ่านตัวบริการของ GeForce Now เนี่ยเรียกว่าลื่นๆนะครับ ลื่นๆเลยจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็ต้องอยู่ที่อินเทอร์เน็ต ภายในพื้นที่ของเพื่อนๆด้วยนะแต่เท่าที่ผมลองเนี่ยเรียกว่ายังไม่เคยเจอปัญหาแบบโอ้โห จนเกิดปัญหาแบบ lag แบบโอ้โหภาพกระตุกแบบเป็นเจ้าเข้าเนี่ยยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอนะครับยังลื่นๆปื๊ดๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว latency นอกจาก latency ที่ต่ำแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ตอนที่ผมสมัครตอนนั้นอะ ราคาด้วยแหละ ราคาดูแล้วมันไม่ค่อยจะแพงมากนะครับ ผมสมัครตอนแรกแย่ๆไปก่อนเป็นแบบรายเดือนรายชั่วโมงอะไรแบบนี้ลองดูก่อนนะครับ ซึ่งบริการของ GeForce Now เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะเพื่อนๆ ก็จะมีแบบรายชั่วโมงบ้างรายวันรายเดือน รายไตรมาสหรือว่ารายปีนะครับอ่ามันก็จะแบ่งออกไปแบบนี้แหละนะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ก่อนอื่นผมเองก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าถ้าเพื่อนๆจะสมัครตอนนี้ก็ให้สมัครผ่านทาง Star Hub ของทางประเทศสิงคโปร์เขานะอ่าเพราะว่าทางสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นผู้ให้บริการ GeForce Now ในประเทศสิงคโปร์ เพื่อนๆก็ต้องไป register นะครับสมัคร Account ของทาง Star Hub ไว้ นะครับอ่าพอไปสมัครปุ๊บเนี่ย ในเรื่องของเบอร์โทรเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับมีประเทศไทยให้ให้เลือกเลยนะครับผมก็ใช้วิธีการแบบนี้เข้าไปสมัคร Register ที่ Star Hub ไว้นะครับเป็น Account นะครับแล้วคราวนี้วิธีการซื้อเรื่องของตัวชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อผ่านทาง Star Hub ได้เลยนะเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นแบบรายวันรายเดือนนะครับหรือว่าจะเป็นรายปีนะครับแต่ที่ผมจะชอบใช้หน่อยก็คือเป็นคือจะเป็นแบบรายเดือนนะครับที่มีมูลค่าประมาณเก้าดอลลาร์สิงคโปร์น่ะตีเป็นเงินไทยประมาณเดือนละสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยสี่สิบ ห้าสิบบาทนะครับผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่จะซื้อผ่านทาง Star Hub เลยนะแต่ตรงนี้ผมก็ต้องเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะใช้บริการนะครับผ่านทาง Star Hub แล้วก็ตัดบัตรต่างๆนะครับเดบิตเครดิต อันนี้ให้เพื่อนๆอย่าลืมปิดในการต่ออายุแบบอัตโนมัตินะ อ่าเพราะผมเนี่ยโดนมาแล้วนะครับลืมปิด นะครับแล้วคราวนี้เขาก็ส่งแพ็กเกจมานะครับว่าจะเป็นรายปีเลยไหมนะครับเดี๋ยวมีส่วนลดโน่นโน่นนี่ให้นะครับเราเองก็ไม่รู้อะไรนะครับกดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวผ่านไปเอ๊ะทำไมมันไม่หมดอายุสักทีพอไปดูอ้าวตายแล้วไปสมัครต่ออายุเป็นแบบรายปีเลยนะครับครั้งนั้นโอ้โหโดนไปปีเท่าไหร่ สองพัน กว่าบาทนะครับแต่ก็ถือโชคดีนะครับเพราะว่าตอนหลังเนี่ย ทาง Star Hub เนี่ยปรับราคาค่าบริการรายปีขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับก็ได้ตอนนั้นก็ได้ใช้ไปเป็นแบบเกือบปีอะนะเอออ่าพอมาตอนหลังเนี่ย ผมเองก็มาหาช่องทางในการซื้อของตัวการใช้บริการของ Star Hub เนี่ย อีกอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือพอดีมีเพื่อนๆนะครับที่พูดคุยกันในช่วงไลฟ์สดทางคุณดีมเนี่ยแนะนำมานะครับว่าลองไปดูที่ Coda Shop ดินะครับเว็บไซต์เกี่ยวกับขายพวกไอเทมต่างๆในเกมนะครับเห็นมี GeForce Now ด้วยผมก็เอ๊ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับพอลองไปดูเฮ้ยมันมีจริงๆด้วย นะครับอ่าแต่เนี่ยต้องให้เพื่อนๆสังเกตนะถ้าเพื่อนๆไปซื้อพวก gift card หรือต่างๆเนี่ยที่จะเอามา redeem นะครับต้องดูด้วยนะว่าตัว gift card ที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยมันเป็นของผู้ให้บริการรายไหน นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่อเมริกาเนี่ยจะมาซื้อแบบนี้ไม่ได้นะจะข้ามโซนมาเห็นว่ามันราคาถูกเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าตัว gift card ที่ผมซื้อที่ Coda Shop เนี่ยอ่าเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นมาจากของทาง Star Hub นะครับดังนั้นมันก็จะต้องเอาไว้เติมสำหรับคนที่มี Account ของทาง Star Hub ที่เล่นตัว GeForce Now เท่านั้นนะครับในการ redeem ก็ redeem ผ่านตัว Account ได้เลยนะครับผมก็ใช้แบบนี้แหละนะครับจะแพงกว่าสักประมาณสิบบาทนะครับก็ถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมนะครับเพราะผมใช้ตัว True Money นะครับ True Money ก็ค่อนข้างที่จะดูแล้ว Pay Safe หน่อยนะครับกับการเติมผ่านทาง Coda Shop นะครับแต่อาจจะดูแพงกว่านิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของตัวบัตรเครดิตเครดิตอะไรไงเพราะใช้ทาง True Money มีเงินเท่าที่มีแค่นั้นเองนะครับก็เป็นช่องทางในการใช้บริการของตัว Nvidia GeForce Now นะที่เอามาบอกเพื่อนๆนะครับถ้าคนไหนสะดวกผ่านทาง Star Hub เลยก็ซื้อผ่านทาง Star Hub ก็ได้นะครับหรือคนไหนไม่สะดวกนะครับอยากจะมาซื้อเป็นโค้ด redeem เอา นะครับ เหมือนกับที่ผมบอกกับตัวทาง Coda Shop เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับ ผมลองแล้วทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ผมไปไต้หวันเนี่ยผมก็ไปเห็นนะครับว่าทางประเทศไต้หวันเนี่ยก็มีให้บริการของตัว GeForce Now เหมือนกันนะครับ แล้วดูแล้วราคาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าน่าจะสวยกว่าสวยกว่าสิงคโปร์นะความรู้สึกของผมนะ ผมก็ไม่ได้ดูเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าตอนแรกผมก็เฉยๆนะ ผมก็เลยลองดูลองสมัคร ลองสมัคร Account ของทางประเทศไต้หวันดูนะครับอ่าพอสมัครเข้าไปดูเฮ้ยทำไมมันมีความแตกต่างเหมือนกว่าของที่เราใช้ของทาง Star Hub ของสิงคโปร์อะนะครับเออไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์นะ อันเนี้ยที่ผมเปิดอยู่เนี่ยผมไม่ได้เปิดผ่านทางคอมพิวเตอร์หรือว่าผ่านทางอ่าแล็ปท็อปอะไรนะเพื่อนๆ อันนี้ผมเปิดบริการของ GeForce Now เนี่ยผ่านทาง Smart ที วี เลยนะ เพราะว่า ที วี แอล จี ซี ทู ตัวนี้เขาฝังตัวแอปพลิเคชัน GeForce Now เอาไว้อยู่แล้วนะครับของทาง แอล จี นะครับ เพื่อนๆ ใครที่มี Smart ที วี ของ แอล จี เนี่ยลองไปดูได้นะครับ จะมีแอปพลิเคชันของ GeForce Now เนี่ยอยู่นะครับเนี่ยพอผมสมัครเนี่ยโชว์หลาขึ้นมา อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ เลยนะ โอ้โห ว้าวเลย เพราะผมเห็น สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยผมแบบซีดเลยนะเออเพราะว่าผมใช้บริการของทางอ่า Star Hub ของทางสิงคโปร์หรือว่าใครที่ใช้ของทางมาเลเซียอยู่นะ ก็น่าจะเป็นตัว สองศูนย์แปดศูนย์ แหละนะครับ น่าจะยังไม่ได้ทำการอัปเกรดนะครับ แต่อันเนี้ยเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ แล้วนะ โอ้โห เรียกว่าก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะลองจริงๆเนี่ย ผมว่าแนะนำไปทางสิงคโปร์ลองดูก่อนนะครับ ว่าตอบโจทย์หรือเปล่า แล้วก็ถ้าคนไหนที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันแล้วนะครับ ผมก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าตัว Xbox Game Pass Ultimate เนี่ยเข้ามา co นะครับกับทาง GeForce Now แล้วด้วยทำให้คนที่มีตัวบริการของ Xbox Game Pass Ultimate อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมที่อยู่ใน list ของ Xbox Game Pass Ultimate นะครับที่ทาง Microsoft เนี่ยใส่เข้ามาให้ในแต่ละเดือนเนี่ยได้แบบไม่ต้องง้อเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัว Xbox Series ได้เลยนะครับได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทุกเกมจะโดน list เข้ามานะครับ มันก็จะมีบางเกมนะครับอ่าอันนี้แหละก็จะเป็นสิทธิพิเศษที่คนที่มีตัว Xbox Game Pass Ultimate ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยก็น่าจะมีช่องทางเลือกในการที่จะเล่นตัวเกมต่างๆเนี่ยได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะครับกับการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming แต่อันนี้ก็ต้องดูจริตของทางฝั่งผู้เล่นของทาง Microsoft ด้วยนะครับว่าจะยอมหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่าบริการอีกต่อหนึ่งนะเสียค่าบริการสมาชิกรายเดือนของ Xbox Game Pass Ultimate แล้ว ไม่ใช่ว่าจะมาใช้บน GeForce Now เนี่ยได้แบบฟรีๆนะ ต้องเสียค่า Airtime ค่าชั่วโมงเนี่ยเช่าตัวฮาร์ดแวร์ของทาง Nvidia ต่ออีกรอบหนึ่งนะครับอ่าถ้าตีเป็นชั่วโมงอ่าตีเป็นรายเดือนเนี่ยก็ต้องเสียอีกประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท จะโอเคไหมกับตัวแพ็กเกจไลท์นะครับกับตัวแพ็กเกจไลท์นะครับอันเนี้ยก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะครับกับการเล่นเกม รูปแบบใหม่ที่หลายคนเนี่ยกำลังตั้งตารอคอยกับในประเทศไทย กันอยู่นะครับกับการบริการของ GeForce Now Nvidia นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าปลายปีนี้เนี่ยนะครับได้ใช้งานนะครับกันอย่างสมใจแน่นอนนะครับสมใจแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับว่าราคาเนี่ยจะดูเร้าใจหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ผมซีดกับของไต้หวันอยู่เนี่ยโอ้โห แหมซีดเลยจริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ